พี่ทุกคนครับลุมน้องๆนะครับลุมน้องๆเลยใครที่ซ้ำคู่เดิมหนึ่งสองไม่เปลี่ยนคู่เลยซ้ำสองรอบสามรอบนะครับไม่มีคู่จับมาข้างหน้าเลยนะครับเร็วๆครับเร็วๆเลย ดูเลยครับดูให้ดีนะครับจับคู่ จับคู่ จับมือกัน มองหน้ากัน มองหน้ากันใกล้ๆอ้าปาก โอ้มึงล้มกันเลย เอา พร้อมนะหนึ่งสองสามเอ้ามันยกลองตั้งทองแต่ไทยสาวๆหน้ามนอย่ามาเป็นคนหลายใจชี้ใครล่ะใครล่ะจะไม่น่าน้อยใจคู่แขนเออ มันน้อยใจน้อยเป็นคู่มันยกลองตั้งทองแต่ไทยเฮ้ยสาวๆหน้ามนอย่ามาเป็นคนหลายใจชี้ใครล่ะใครล่ะจะไม่น่าน้อยใจละเออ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 มันน้อยใจน้อยเป็นคู่มันยกลองมาตั้งทองแต่ไทย นั่งลง พี่ทุกคนครับเช็คคู่ ต่อว่าไง ไม่เปลี่ยนคู่มานี่พรรักมานี่นั่ง วันนี้กูมีเพลงเพี้ยกระโดดไม่เต้นด้วย เอออยู่ข้างบนนะคะ อยู่ข้างบน อะไรคะ อยากเอาใจเย็นลูกใจเย็นอ่ะพี่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะโอเคไหมเมื่อกี้นี้ซ้อมดูนะซ้อมดูนะคราวนี้อีกรอบนะครับ ถ้าซ้ำคู่เดิม ดูหน้าไว้นะฮะ รุ่นพี่ที่อยู่ข้างๆนะครับอย่านั่งเฉยนะครับเข้ามาร่วมกับน้องด้วยนะครับเข้ามาดูด้วยว่าน้องเขาโกงไหมอะไรไหมนะครับนี่เป็นฝึกเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับลุกขึ้นจับคู่ พร้อมไหม ทำยังไงพร้อมทำไงพร้อมไหม ก้มหัวสั่นปากพร้อมไหม หนึ่งสองสามเอ้ามันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนอย่ามาเป็นคนหลายใจชี้ใครล่ะใครล่ะจะไม่น่าน้อยใจละเออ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 มันน้อยใจเพียงคู่มันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนอย่ามาเป็นคนหลายใจใครล่ะใครล่ะจะไม่น่าน้อยใจละเออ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 มันน้อยใจเพียงคู่มันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนอย่ามาเป็นคนหลายใจใครล่ะใครล่ะจะไม่น่าน้อยใจละเออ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 มันน้อยใจเปลี่ยนคู่ จับคู่ตัวเองแล้วนั่งลงจับคู่ตัวเองแล้วนั่งลง นะครับ เช็ค ออกมาพวกไม่มีคู่ออกมา ออกมา